เหมือนวัยรุ่นสมัยแบบตอนอายุ 20 ต้นๆน่ะคือแบบว่าเราสามารถแบบเซ็ตผมได้โอ้แน่นมาก ผมแน่น
ที่ผมบางเคยผมบางมาก่อนจริงๆเหรอคะ
No
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้เยอะเลยนะเนี่ย อยู่ชั้น 3 เดี๋ยววางไว้ตรงหน้าห้อง ใครที่ดู ติดตามแฟนเพจของผมนะครับเทมทำไรเนี่ยก็จะมีโค้ดด้วยมาใช้กับเกสาคลินิกนะครับ โหแป๊บเดียวเองฮะแป๊บเดียวก็5 เดือนแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้กำลังจะไปฉีด placentech ครั้งที่ 5 นะครับที่เกสาคลินิกนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะ โอ้หลุมบนถนนนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวไปรอดูผลลัพธ์กันในครั้งที่ 5 นะครับ ว่ารูปภาพจะออกมาเป็นยังไงนะ แต่จะบอกว่าความรู้สึกตอนเนี้ยคือ เหมือนวัยรุ่นสมัยแบบตอนอายุ 20 ต้นๆนะคือแบบว่าเราสามารถแบบเซ็ตผมได้ ในครั้งที่ มีวันสำคัญสำคัญนะเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก่อนที่เราจะไปทำเกสาคลินิกเนี่ยแทบจะไม่กล้าเซ็ตผมเลย ตอนนี้ก็กล้ามากขึ้นนะฮะแล้วก็ในช่วงของการเตรียมผมเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้ เราเนี่ยมั่นใจในการที่ว่าหลังจากฉีดไปแล้ว 6 ครั้งภายใน 6 เดือน เราก็จะได้ไปปลูกผมกันต่อนะครับ แต่วันนี้เนี่ยโห รู้สึกว่าผมมันฟูแล้วก็มีความชี้เด้งขึ้นมามากขึ้นจากเดิมจริงๆนะฮะ นี่คือเมื่อเดือนแรกป่ะครับ
ใช่ก่อนทำ
ก่อนทำ
แล้วตอนนี้ก็คือมันก็จะหนาขึ้นใช่ก็คือตรงนี้ที่เหมือนไม่เคยตรงเนี้ยที่มันบางๆมันก็จะแบบแคบลงแล้วก็เส้นมันหนาเนาะก็จะเหลือวงแค่นี้
เหลือนิดเดียว มันชัดเจนมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ตัวนี้ก็คือ นี่เกิดใหม่
นี่
สามเส้นสามเส้นอันนี้ก็ใช่เส้นเล็กๆที่ยังไม่พ้นนะคะอย่างฟิลนี้ก็เห็นสีต้นแหละ
คือจะบอกว่าน้อยก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันขึ้นเยอะมากแล้วมันก็โตไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่มันโตไปแล้วค่ะมันเลยเฟสที่จะเห็นถ้าเกิดเป็นช่วงที่เห็นขึ้นเยอะๆจะเป็นตอนที่เทมกินยาไปประมาณ2 เดือน ช่วงนั้นคือผัดแล้วก็ขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือมันโตหมดแล้ว
อันนั้น เขาเรียกหนึ่งตารางเซนคือจะขึ้นแบบ 4-5 เส้น
สี่ห้าต้นอันนี้ก็เยอะแล้วค่ะก็ถือว่าเยอะก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ
5 ต้น
เราก็ใช้กล้องส่องมาดูก็จะเห็นว่า
โอเค ขอบคุณครับ
ขอโทษนะ จะมีตัวเกิดใหม่เนาะ
โอ้เยอะเลยนะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7
อยู่ชั้นสามครับเดี๋ยววางไว้ตรงหน้าห้องสตูดิโอครับ
8 9 10
โอ้ นี่คือ1ตารางเซนถูกไหมเออเนี่ยขึ้นเยอะมาก
ใช่ค่ะ
คือมันก็จะขึ้นมาไม่ใช่แค่เขาเรียกว่าอะไรในรูเดียวด้วยมันมีรูอื่นด้วยนะ
มันแทรกเข้ามาจากรูเดิมด้วย
มันแทรกด้วย
แล้วก็
อืม
<coughs> เหมือนบางต้นนะคะ อย่างตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นเส้นเดี่ยวออกมาก็มี
อ่า
แต่ว่าณอีก2เดือนณอีกเดือนหนึ่งถ้าเราแบบว่านัดกันมาเจอมันก็จะยาวพ้นแล้วนะ
ยาวแหละ
เราก็จะไม่เห็นพวกนี้แล้ว
หาไม่เจอ
ใช่ค่ะ หน้าที่หลังจากที่ยาวก็คือบูสต์ให้แต่ละเส้นเนี่ยอ้วน
อ่า
ดังนั้นพอมันบูสต์แต่ละเส้นอ้วนมันก็จะกลายเป็นคนผมหนาปกติ
อ่า
นะคะ
ครับผม
ก็ ลูกๆเกิดขึ้นเรื่อยๆเด็กๆเด็กๆน้องๆ
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว เครื่อง Healite 2 ครับ ช่วยให้การ กระตุ้นรากผม ให้รากผมแข็งแรงแล้วก็เจริญงอกงามฟื้นฟู มาเลยครับไม่กลัวแล้วครับ
หลับใส่เลย
ถ้าสมมุติครั้งที่6เสร็จแล้วแล้วหลังจากที่ เรามีรากผมที่แข็งแรงเราจะสามารถปลูกผมได้เลยเปล่าหรือว่าต้องรออีกสักระยะหนึ่ง
จริงๆ ถ้า6เดือนประเมินแล้วรากผมข้างหลังสองแล้วโอ้ยโอเคเลยเหมือนมีต้นเยอะต้นแข็งแรงก็พร้อมย้ายได้เลยค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่6 เดือน
คือ 6เดือนปุ๊บแล้วเดือนที่7คือเราสามารถปลูกได้เลย
ใช่
แต่ถ้าเป็นเดือนที่8เดือนที่9เนี่ยก็จะดีกว่าหรือเปล่าหรือว่าไม่จำเป็น
มันขึ้นกับว่าณเดือนที่6ผมของคนไข้อะค่ะพร้อมหรือยังก็จะประเมินด้วยคุณหมออีกทีนึงแต่ว่าอย่างบางคนแบบเอ้ยยังติดภารกิจอะไรเงี้ยก็สามารถฉีด
อ๋อ
Placentech ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ6 เดือน10เดือนพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยปลูก
อ๋อ
อ่า
อ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือเป็นวิธีการเตรียมผมอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีผมแข็งแรงเพื่อเอาย้ายมาข้างหน้า
ใช่ ใช่ ยิ่งรากผมต้นกล้าพร้อมเท่าไหร่
อ๋อ
เตรียมความพร้อมดีออกสู่สนามก็รอดเยอะ
อ่า อ๋อ
ไม่ได้มีคับพอยว่าต้องกี่เดือนแต่อย่างน้อยอะค่ะ3เดือน6เดือนหมอเขาก็จะประเมินเรื่อย
อ๋อแต่คือถ้าไม่เตรียมผมก่อนเนี่ยน่าจะหนักเพราะว่าผมเราจะเส้นบางแล้วก็มาแปะข้างหน้าแล้วไม่รู้ว่ามันจะ
ๆใช่
แข็งแรงหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเขาเรียกเหมือนเตรียมความพร้อม
อ่าโอเค
ก็ทำให้อัตราการรอดเขาเรียกว่าอัตราความสำเร็จของการปลูกผมมันสูงขึ้น
อ่
อืม ไม่ได้รีบไม่ต้องรีบอะค่ะปลูกผมเน้นการเตรียมก่อน
เพราะว่ายิ่งรีบโอเคผลลัพธ์มันอาจจะเห็นชัดแต่มันไม่ได้ดี
คือถ้าคนที่ไม่ได้มีปัญหาผมบางเยอะๆเช่นผมแข็งแรงไม่ต้องเตรียมค่ะปลูกได้เลย
เออเออ อ่าโอเค
พี่คะมันดับไป
อืม เอาไม่เป็นไรได้ต่อเลยครับ
แต่ว่าถ้าอย่างบางคนเราประเมินแล้วผมบางเช่นของคุณเทมเนี่ยตอนแรกเริ่มเลยขวัญเนี่ยบางมากกว้างพื้นที่เยอะการที่เราย้ายผมทันทีเนี่ยบางทีข้างหลังมันก็อาจจะยังอ่อนแออยู่
อ่า อืม อ่า
แล้วการที่ย้ายไปหนึ่งด้วยความพร้อมน้อยสองปริมาณผมที่เราวัดมันเยอะมันสวนทางกันนะคะความพร้อมน้อยแต่ลงสนามยากมันก็มีโอกาสที่กราฟมันจะโตได้ไม่ดีแล้วแถมใช้ทรัพยากรเยอะ
อืม อืม อืม
กลับกันถ้าอย่างเงี้ยนะ6เดือนเรารอมาจนถึง6เดือนเนี่ยหนึ่งผมข้างหลังอ้วนขึ้น
อืม
ต้นกล้าใหญ่ขึ้นความพร้อมเยอะขึ้นข้างหน้าเคยมีสเปซเยอะเลยกลายเป็นแคบลงเหลือนิดเดียวแปลว่าปริมาณที่ใช้น้อยลง
อืม อ่า
มันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วค่ะ
อืมเพราะฉะนั้น6เดือนที่เราจะต้องเสียสละเวลามาตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะคุ้มกว่าการที่อยู่ดีก็ปลูกเลย
ใช่สำหรับบางคนที่หมอประเมินแล้วว่าควรจะเตรียมนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็ 90%อย่างที่บอกว่ากรรมพันธุ์พันธุกรรม
ใช่
มาหมดอยู่แล้ว
ยกเว้นบางคนแบบมีนะที่เป็นง่ามเฉยๆเงี้ย
<laughs> เขาก็อยาก
ผมตรงอื่นเขาแข็งแรงหมดเลยก็พื้นที่ไม่เยอะเราก็ย้ายเลย
อ๋อ อ่าโอเค
ไม่ต้องเตรียมแต่อย่างบางคนที่มีขวัญบางร่วมด้วยข้างหน้าก็บางข้างหลังก็บางอันนี้ต้องเตรียมค่ะบางคนที่คลินิกเนี่ยใช้เวลาเตรียมผมปีนึง
หรอ
บอกคนไข้เลยว่ากินยาปีหนึ่งค่อยปลูกเขาก็ตกใจเฮ้ยที่อื่นเขาอยากให้ปลูกเลยนะแต่เราบอกว่าไม่ค่ะ
เออ
ดีที่สุดคือเตรียมก่อน
นี่คือการดูแลใส่ใจ
เออ
ลูกค้าเพราะว่าไม่งั้นโอเคถ้าคุณบอกว่าเออปลูกได้เลยแต่มันประสิทธิภาพไม่ได้เต็ม100%
ใช่ ปลูกได้เลยหมอได้เงินเนาะแต่คนไข้บางทีผลลัพธ์มันไม่ใช่อย่างที่คาดหวังมันก็ไม่
ก็ เออ ใช่
happy อะค่ะ
อ่า นี่
happy happy win win
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวมันจะมีอีก part หนึ่งที่ผมต้องไปปลูกนี่แหละ <laughs> แต่ตอนนี้ครั้งที่5แล้วผลลัพธ์ก็ถือว่าดีมากผมชอบมากเลยครับขอบคุณครับหมอจิ๊บครับ เดือนที่6แล้วครับอยู่กับหมอจิ๊บอีกเช่นเคย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทำ placentech ก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะตรวจผมอีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็นครั้งสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ โอ้แน่นมาก ผมแน่น นี่ ยังไงครับ
นี่ผมบางเคยผมบางมาก่อนจริงๆเหรอคะ
No <laughs> ชอบคำชมแบบนี้มากเลย นี่
ผมดูดีนะ
โชว์เลย เหลือจุดเล็กๆแล้วนะฮะ คือนี่คือครั้งที่6ครั้งสุดท้าย แล้วก็จะต้องทานยาไปเรื่อยๆนะหมอจิ๊บนะ
ใช่แล้วก็หรือว่าบางคนนะคะชอบในการฉีดแล้วก็นัดมา3เดือนครั้ง2เดือนครั้งก็ได้ ในระหว่างรอนะคะ ถ้าชอบแนวฉีดนะแบบบางคนซื้อคอร์ส6ครั้งแล้วแบบเฮ้ยติดใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันบำรุงเยอะๆก็สามารถ ทำหักได้ค่ะหลังจากครบ6ครั้งแล้ว ไม่จำเป็นต้องครบทุกเดือน
แต่ถ้าใครแบบว่ามีเวลาว่างเนี่ยก็มาทำ Healite 2 ด้วยคือถ้าอยู่ในคอร์สเนาะ
ได้ค่ะ ไข่ดาว
ครับ
แล้วก็ง่ามด้วย
ก็คือมันจะมีหลอมแหลม
แต่อย่างบางคนเขาจะมีแค่ไข่ดาวอย่างเดียวง่ามเขาไม่มีอย่างเงี้ย บางคนก็ง่ามอย่างเดียวไม่มีไข่ดาวอันนี้คือของเทมคือคุ้มก็คือได้ทั้ง
คุ้มเลยฮะ OM
คุ้มได้ทั้ง OM ได้ทั้งคู่นะคะก็จะค่อน เมื่อกี้ก่อนเนาะก่อนก็คือภาพนี้ ทีนี้อ่ะรักษาไปเรื่อยๆเนาะล่าสุดก็คือฉีดก่อนฉีดครั้งที่5เนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นล่าสุด
นี่ โอ้โหชัดเจนเลยอ่ะคือ
แต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะอันนี้ก็คือเดือนที่แล้ว
ไม่ใช่วันนี้ นี่คือว่าเยอะแล้วตอนนี้เยอะกว่าเดิมอีกใช่ไหม
ใช่มันก็จะ ทยอยงอกขึ้นเรื่อยๆค่ะเต็มที่ที่1ปี
ไม่แต่ต้องบอกว่าตรง MO ที่ผมเป็นอยู่อะ
อืม
คือ หลังจากฉีดอะมันก็ขึ้นนะ เนี่ย มันขึ้นนะหมอจิ๊บตรงเนี้ย
อ่า
มันขึ้นเยอะเลยนะ
ก็ที่บอกว่าเตรียมผมคือมันจะลดพื้นที่ตรงนี้ด้วย
จากแบบ
กรณีที่ยังมีรูมขนนะ
คือจากที่เราประเมินว่าใช้
วงเล็บ
2,500 ถึง 3,000 กราฟเนี่ยมันก็อาจจะเหลือแบบแค่ 1,500 2,000
ก็อาจจะเหลือน้อยลงประมาณอาจจะลดลงแล้วแต่ว่าผมตรงนั้นมันมีรูมขนก็ลบหักลบไป ก็เดี๋ยวเรามาดูกันตรงรากผมตรงนี้นะคะที่เคยมีปัญหาเนาะ
ตรงขวัญ
จริงๆเราไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอลูกผมใหม่เยอะนะเพราะว่ามันงอกมากันกลายเป็นผมเส้นใหญ่หมดแล้วแต่อย่างที่บอกคือ6เดือนบางทีมันยังไม่เต็มที่ก็เดี๋ยวให้ดู ว่ามันยังมีทยอยงอกอีก
นั่นไงไอ้สองเส้นนั้น
ใช่ตรงกลางฟิลเลยแล้วก็เห็นไหมคะประมาณ5นาฬิกาก็จะเห็นว่าแทรกขึ้นมาจาก ต้นเล็กๆเขาก็จะพากันค่อยๆทยอย อันนี้ก็เยอะลูกผมกำลังมาแล้ว
โอ้
ซึ่งก็จะงอกได้อีกกว่านี้อีกแสดงว่ามันยังไม่ใช่ 100% นะคะ 100% ก็จะอยู่ที่ประมาณส่วนใหญ่ก็1ปี เนี่ยเนาะมี5ต้นกำลังงอก5ต้นนี้ก็จะยาวเป็นต้นยาวๆอีกสัก 2-3 เดือนนะคะ
ชัดเจนเลยนะ นะ ไอตัวเล็ก
ต้นเล็ก2ต้นเพิ่งโผล่มาก็มี นะคะและด้วยให้ดูคุณภาพของผมว่าก่อนเนี้ยเวลาเราเทียบความแข็งแรงของผมผมท้ายทอยเนี่ยจะเป็นผมที่เส้นใหญ่ที่สุด ให้ดูไซส์นี้ไว้นะคะ ทีนี้การที่เราจะบำรุงให้ผมคนทั่วไปเนี่ยแข็งแรงเราก็เลยเทียบกับท้ายทอยว่าผมคนเรามันควรจะไซส์เท่ากันทั้งหัวถูกไหม
ครับ ครับ
ก็ให้ดูไซส์ตรงนี้ว่ามันใกล้ความจริงหรือยังนะคะ
ดูเปรียบเทียบ
ก็ยังหนาได้อีกแสดงว่าก็ยังอาจจะได้อีกนิดหนึ่ง ให้ดูไซส์นี้อันนี้คือเส้นปกติของคุณเทมเนาะ
อืม
ถ้าพวกนี้อาจจะยังเล็กอยู่เขาต้องพยายามใส่วิตามิน
ครับ
ให้มันหนาเท่าตัวนี้ ถ้าให้เทียบกันก็คือข้างหลังคืออย่างนี้
เออหนาเนาะ
อันนี้อาจจะมีเส้นบางยังผสมอยู่
อ่า
แปลว่าก็จะหนาไปกว่านี้อีก
คือมันกำลังจะเติบโตแหละอืม
ใช่ ถ้าเกิดตอนแรกที่เราส่องกันวันแรกๆอ่ะจะเส้นเล็กจิ๋วเลยค่ะ
อืม
ปาเก็บภาพให้นะ
ไงเพื่อนสาวไม่ใช่
ก็จะเห็นว่าผมเห็นไหมคะจากเดิมที่มันล้านไปเลยเนี่ยมันก็ดูมีลูกผมขึ้นมาด้วยพอจะบังตาได้เนาะ
<laughs> อ่า ครับ อืม อืม
ทีนี้ให้ดูจากหน้าจอก็จะเห็นว่าผมอ่ะมันเริ่มทยอยขึ้นแต่มันอาจจะยังไม่ได้ยาวเฟื้อยเหมือนไอ้เส้นใหญ่ๆแบบนี้
อ่ะ เฮ้ย อ่า
ก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นเส้นเล็กๆสั้นๆอันนั้นขนนะ
อืม อ๋อ
ขนไม่เกี่ยวเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูตรงหน้าเทมตรงนี้
อ๋อก็มีขนแบบนี้อ่า
ก็มีขนเหมือนกันใช่ให้แยกระหว่างขนกับผม
โอเค
ถ้ายาวมาหน่อยคือผมถ้าสั้นๆติดนั้นเลยคือขน
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับการงอกนะ
อืม
โอเค พื้นที่ก็จะใช้น้อยลงเยอะเลย
อืม คือต้องบอกคนที่ดูว่าไอ้ เมื่อสักครู่เนี้ยคือที่ผมเคยปลูกมาแล้วผมมันก็ร่วงไปแล้ว แล้วนี่มันก็กำลังจะงอกใหม่จากการที่ได้ฉีด Placentech ด้วยกินยาวิตามินด้วย
เนี่ยค่ะผมที่มันยาวระดับหนึ่งอันนั้นคือน่าจะกลายเป็นผม
อ่า
แต่ถ้าเป็นเส้นแบบสั้นมากๆอาจจะเป็นแค่ขนนะอย่างเช่นพวกนี้อาจจะเป็นขน
อ๋อ
นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยลูกผมขึ้นเยอะตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นผมซึ่งตรงเนี้ยจะใช้พื้นที่น้อยลง
อืม
เราก็จะคูณความหนาแน่นน้อยลง เนาะแต่ว่าก็ยังต้องปลูกอยู่ดีนะเพราะว่า
อืมครับ
มันก็คือสมมติตรงเนี้ยที่ดูแล้วไม่ขึ้นเลยก็คือจะให้ส่องให้ดู เนี่ยค่ะมันเป็นแค่ขน
อื
ตรงหน้าไม่นับผม
ม
อันนี้จะต้องปลูกแทรกเข้าไปแค่นั้นเอง
โอเค
แต่โดยรวมความหนาแน่นของผมเทียบเท่าเกือบข้างหลังนะคะ
อ่า
จะได้ผ่านเตรียมอนุบาลแล้วนะ
พร้อมมากพร้อมปลูกเลย
ค่ะเวลาเมื่อไหร่เทมจะมาปลูก
ฉายแสงรอบที่6ครับรอบสุดท้ายแล้ว รู้สึกผมเยอะเหลือเกิน
แถวใหม่ ค่ะเก็บไปแล้ว
และตอนนี้นะครับก็ถือว่าต้องขอบคุณจริงๆหมอจิ๊บขอบคุณมากเลยฮะที่เกศาได้ช่วยเหลือให้ผมเนี่ยดกขึ้นแบบทันตาเห็นใน6เดือน คือแบบรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องผมบางผมล้านเนี่ยมาปรึกษาเกศาได้เลยหมอจิ๊บมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่แบบว่ามีหัวบางหัวล้านคล้ายๆผมบ้างฮะ
จริงๆจะบอกว่าปัญหาผมบางเนี่ย ไม่ยากนะคะ แค่คนไข้เข้ามาคุย มาปรึกษาหาสาเหตุ
อืม
แล้วก็แก้ให้มันตรงปัญหา คือบางทีเราไปงม
อืม
รักษาด้วยตัวเอง ซื้อยานั่นยานี่ลองเองมันกลายเป็นหลงทางอะค่ะ
อืม
พอหลงทางแล้วกว่าจะไปถึงเป้าหมายเนี่ย บางทีเราต้องเสียรากผมไปถาวรเขาเรียกหัวล้านเนาะ แล้วจากนั้นก็ต้องมานั่งปลูกผมอีก
อืม
ดังนั้นเนี่ยโรคเนี้ยอยากให้คนไข้อะเข้ามาคุยมาปรึกษาค่ะ แล้วก็ยิ่งรักษาเร็วยิ่งดี
จริงๆคือ ในเรื่องปัญหาหลายๆอย่างปัจจัยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณของเรานะครับหรือว่าเวลาอะไรเงี้ยคือ ตัดออกไปก่อนเรามาปรึกษาทีมแพทย์ของเกศาก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะได้ช่วยเหลือได้นะครับให้ทุกอย่างมันชะลอไม่ให้รู้สึกว่าผมมันจะล้านไปกว่านี้แล้วเมื่อไหร่ที่เราพร้อมเนี่ยเราก็ค่อยมาฉีด placentech มาทำ Healite II มาปลูกแบบ NNN ให้ครบเลยนะครับและพิเศษสุดๆเลยหมอจิ๊บใครที่ดู ติดตามแฟนเพจของผมนะครับเทมทำไรเนี่ยก็จะมีโค้ดด้วยมาใช้กับเกสาคลินิกนะครับนั่นคือ Thames X เกสานะครับจะได้ส่วนลดเยอะเลยนะฮะก็คือ 10,000 บาทนะครับต่อการมาปลูกผม NNN นะครับแล้วก็ 10,000 บาทนะฮะในการ ใช้ฉีด placentech 6 ครั้งหรือ 10 ครั้งนะครับจากราคาเต็มนั่นเองนะฮะมาบอกหมอจิ๊บมาบอกทีมเกสาได้เลยว่า Thames X เกสานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับหมอจิ๊บวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดี
ดีใจที่ตลอดคลิปที่ผมทำมานะครับมันเห็นพัฒนาการแล้วก็ทำให้ผมมันเป็นอย่างนี้ฮะดกเหลือเกิน มันหน้าเลย
ถ่ายไม่ทัน <laughs> ก้มใหม่ก้มใหม่
เอาถ่ายไม่ทัน นี่ฮะ ผมนี่ เหลือจุดนิดเดียวแล้วมันคือขวัญของคนปกตินะครับวันนี้ขอบคุณคนดูแล้วก็ขอบคุณหมอจิ๊บมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ปรึกษาเกษาครับผม